สวัสดีครับ นี่เป็นการตอบคำถามของน้องคนหนึ่งนะฮะที่ถามเข้ามาเรื่อง การที่เขาเนี่ย มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ มีจิตใจที่ดีขึ้นพัฒนาตัวเอง แล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งที่เรียกว่ากฎแห่งแรงดึงดูดของหนังสือ The Secret นะฮะซึ่งหลายคนคงรู้จักนะครับ แล้วก็เขาเองเนี่ยเป็นคนมองโลกในแง่ บวกนะครับ มองโลกดี มองโลกในแง่งดงามนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างที่เป็นคนที่พูดง่ายๆว่ามีจิตใจที่ที่ดีนะครับ แล้วก็สดใสร่าเริงในระดับหนึ่ง แต่ว่าปัญหาคือครอบครัวของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้น ครอบครัวของเขามักจะคนรอบข้างคนใกล้ชิดนะฮะขี้บ่นนะครับ แล้วก็คิดลบมองโลกมองโลกในแง่ร้ายนะครับ ต่างๆนานา แล้วก็ไม่ได้ใช้ความ ไม่ได้ใช้จิตใจและชีวิตเนี่ยอย่างที่มีประโยชน์ต่อผู้คนรอบข้างเท่าที่ควรนะครับ โดยสรุปง่ายๆคือเขาอยากที่จะให้คนเหล่านี้เข้าใจสักทีว่าชีวิตที่ดีเนี่ยมันต้องเป็นอย่างไร จิตใจที่ดีเนี่ยมันควรจะเป็นจิตใจแบบไหนนะครับ เรื่องนี้เนี่ยน่าจะโดนหลายๆคน เพราะว่าหลายครั้งเราต้องอยู่กับคนที่เรารักหรือคนในครอบครัวคนใกล้ชิดคนในบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่เพื่อนนะครับ แล้วเขาเนี่ยไม่ได้ดังใจเราในทางใดทางหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องที่ประสบกันรับรองนะฮะว่าทุกคนนะครับผมก็ประสบอยู่ตลอดเวลา ทีนี้ถามว่าอะไรที่จะเป็นเคล็ดลับที่พอจะช่วยได้ ในเรื่องนี้นะครับ อยากจะบอกว่าอยากจะเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังนะครับ สักเรื่องหนึ่งก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมเองก็เคยพยายามอยากจะเปลี่ยนแปลงคนรอบข้างอยู่บ่อยครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการให้เขาเนี่ยอ่านหนังสือให้มากกว่านี้ ให้เขาออกกำลังกายให้มากกว่านี้ ให้เขาสนใจชีวิตตัวเองและสร้างฐานะที่ดีสร้างความฝันหาความฝันตั้งใจเรียนต่างๆนานามากมายฮะเลิกติดอะไรบางอย่างนะครับ มากกว่านี้เป็นอย่างที่เราต้องการนะครับ ไม่ค่อยทำไม่ค่อยได้ครับ คืออันนี้พูดตามตรงนะฮะว่าถ้าใช้การบังคับเนี่ยถึงแม้เราจะมีอำนาจในการบังคับเขาเนี่ยเขาก็จะทำแค่ต่อหน้าเราหรือเวลาที่เราอยู่ แต่ลับหลังแล้วเนี่ยถ้ามันเกิดจากการบังคับนะฮะเขาจะไม่เต็มใจทำแล้วเขาก็จะมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ยั่งยืน เพราะเขาทำเพื่อเรา เขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเขาเอง เขาอาจจะทำจากความกลัว หรือจากความรำคาญที่เราจะคอยพูดใส่เขาตลอดเวลา หรือว่าจากการที่เขาเองเนี่ยรักเรานะครับ ว่าเขาอยากทำให้เราสบายใจ แต่ไม่ว่ามันจะจากอารมณ์ไหนครับ ถ้ามันไม่ได้เกิดจากการที่เขาเองอยากที่จะเปลี่ยนแปลงและเข้าใจ มันไม่ยั่งยืนและมันจะไม่สม่ำเสมอนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วผมทำอย่างไรที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงคนรอบข้างเนี่ยในหลายๆด้านเนี่ยเป็นไปอย่างยั่งยืนและสม่ำเสมอทั้งต่อหน้าและลับหลัง อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะนำมาแบ่งปันนะครับ ก็คือความจริงที่ว่าคนเราเนี่ยจะเลียนแบบคนอื่นมากกว่าฟังคนอื่น เวลาไปบรรยายเนี่ยผมจะมีมุกอยู่มุกหนึ่งซึ่งไม่ขอนำมาใช้ที่นี่นะฮะ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวเวลาไปฟังบรรยายจริงๆจะรู้ว่าจะรู้ไต่นะจะจับไต่ผมทันเอาเป็นว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับพอผมทำมุกนี้เสร็จเนี่ยผมจะอธิบายว่าในสมองของคนเราเนี่ยมันจะมีเส้นประสาทที่เรียกว่า mirror neurons อยู่ทุกคนเป็นเส้นประสาทที่สมมุติว่า คนที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่เนี่ยเห็นผมชูอ่าชูนิ้วอย่างนี้นะครับสองนิ้วขึ้นมาอย่างนี้ใช่ป่ะครับสองมือขึ้นมาเส้นประสาทในการชูสองนิ้วของคุณเองเนี่ยก็จะยิงเช่นกันเพียงแต่คุณจะไม่ทำตามเพราะว่าสมองส่วนหน้าเนี่ยมันจะระงับกล้ามเนื้อไว้ไม่ให้เราทำตามทุกอย่างที่เราเห็น แต่สัตว์มนุษย์เนี่ยครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์ที่ฉลาดอย่างเช่นปลาโลมาหรือว่า ลิงชิมแปนซีเนี่ยจะมีเส้นประสาทกระจกเงาอยู่เยอะแน่นอนมนุษย์มีเยอะสุดซึ่งเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมมนุษย์เนี่ยสามารถที่จะพัฒนาจน สำคัญไม่ใช่สำคัญสิยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ครองโลกได้ทุกวันนี้เพราะว่ามนุษย์เนี่ยสามารถสอนกันได้โดยไม่ต้องใช้คำพูดมนุษย์เนี่ยเรียนเรียนแบบเป็นเก่งมากสังเกตดูดีๆทารกถ้าเราไปต่อหน้าทารกแล้วแบแลบลิ้นใส่ทารกนะทารกก็จะแลบลิ้นใส่เรานะครับแบบแบกลับใช่ไหมฮะถ้าเราไปทำปากหมูใส่ปากหมูใส่ทารกทารกก็จะทำปากหมูใส่เรานะครับเพราะว่าสมองของทารกเนี่ยยังไม่ได้มีสมองส่วนหน้าที่ใหญ่พอที่จะระงับการเลียนแบบเขาจึงเลียนแบบแทบทุกอย่างที่เราทำรวมทั้งการเด็กๆนะฮะเวลาเด็กเห็นทิ้งเห็นผู้ใหญ่ทิ้งขยะเห็นผู้ใหญ่ เสียงดังนะครับเขาก็จะเลียนแบบนะครับเรื่องนี้พูดได้อีกยาวนะอาจจะทำอีกวิดีโอนึงเรื่องการเลี้ยงลูกนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากซึ่งนักจิตวิทยาเนี่ยเขาทำวิจัยมาแล้วในงานวิจัยที่ชื่อโบโบดอลนะครับว่าคนเราเนี่ยพอปล่อยเด็กทิ้งไว้เฉยๆเนี่ยเด็กจะเลียนแบบผู้ใหญ่โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเลยนะครับเดี๋ยวค่อยทำอีกวิดีโอแล้วกันเดี๋ยวจะยาวกลับมาเรื่องนี้ก่อนเรื่องนี้ก็คือผมอยากจะบอกว่าคนเราเนี่ยเลียนแบบกันมากนะครับแล้วคนเราเนี่ยมักจะอยากเลียนแบบคนที่เราคิดว่าเป็นในสิ่งที่เราอยากจะเป็นคนที่เรารู้สึกประทับใจฮะเราไม่ค่อยเลียนแบบคนที่เรารู้สึกไม่ประทับใจสังเกตไหมฮะเราจะอยากเป็นเหมือนกับคนที่เรารู้สึกชื่นชมเท่านั้นเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยสำหรับน้องที่ถามเข้ามาผมให้ ตั้งชื่อตั้งชื่อนามสมมุติว่าน้องบีแล้วกันฮะน้องบีที่ถามเข้ามาเนี่ยผมอยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับน้องบีก็คือว่า เวลาที่เราอยากให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วเขายังไม่ประทับใจหรือชื่นชมเราพอ เขาจะไม่ทำตามโอเคไหมฮะ คือเขาจะไม่ทำตามจากความสมัครใจที่แท้จริง ผมยกตัวอย่างง่ายๆในชีวิตมีคนในครอบครัวผมคนหนึ่งเนี่ยเขาไม่อ่านหนังสือเท่าไหร่เขาไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือแม้แต่หนังสือที่ผมเขียนเขาก็ไม่อ่านนะครับตอนนี้เขียนมาสามเล่มแล้วเขาไม่เคยอ่านนะไม่เคยอ่านสักเล่มไม่เคยเปิดดูด้วยซ้ำแล้วก็ผมก็ไม่เคยคือผมก็อยากให้เขาอ่านนะแต่ผมไม่รู้จะทำยังไงนะผมก็คือก็เคยพูดบ้างเคยอะไรบ้างแต่ก็ไม่ได้ผลนะครับเขาก็ไม่อ่านนะจนวันหนึ่งเนี่ยเพิ่งไม่นานมานี้เองผมไปออกรายการหนึ่งของช่องสามนะครับกับคุณสาสวรรค์ขยันยิ่งแล้วเขาเนี่ยเป็นคนชอบดูทีวีนะฟังดีๆนะเขาชอบดูทีวีแล้วเขาเกิดไปเห็นผมในทีวีสัมภาษณ์แล้วก็ สัมภาษณ์คุณสายสวรรค์เนี่ยแล้วก็เห็นผมเนี่ยพูดถึงหนังสือที่ผมเขียน ทีนี้ด้วยความที่เขาประทับใจคนที่ออกทีวีได้ เขาจึงเริ่มประทับใจในตัวผมและชื่นชมว่าเฮ้ยทำยังไงถึงได้ไปออกทีวี แล้วพอเขาได้ยินและเขาได้เห็นสิ่งนั้นนะที่ผมไปออกพูดถึงหนังสือเล่มนี้เชื่อไหมครับผมไม่ต้องพูดอะไรแม้แต่คำเดียวเลยไม่ต้องพูดอะไรเลย วันรุ่งขึ้นเลยฮะเขานั่งอ่านหนังสือเล่มแรกของผมด้วยตัวเอง ผมแบบตกใจเหมือนกันนะตอนที่เห็นว่าเอ้ยโหอย่างนี้เลยเหรออ่านไปตอนนี้น่าจะเกือบครึ่งเล่มละนะครับผ่านเวลามาแป๊บเดียวเขาอ่านปกติอ่านหนังสือเขาไม่ค่อยอ่านบอกแล้วเขาอ่านน้อยมากแล้วก็อ่านช้าแต่ตอนนี้เนี่ยไปเกือบครึ่งเล่มละผมตกใจประทับใจนะครับรู้สึกว่าเออสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยมันใช้ได้ผลจริง เวลาเราอยากเปลี่ยนแปลงใครก็แล้วแต่เนี่ยเรามักจะบังคับนะครับเรามักจะเอา force หรือพลังเราจากภายนอกเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงนะครับสังเกตดูดีๆฮะไข่ใบหนึ่งเนี่ยถ้าเราบังคับใช้พลังจากภายนอกบอกเอ้ยลูกเจี๊ยบแกโตได้แล้วแกออกมาได้แล้วนะครับแล้วก็เราก็ทำไข่ให้แตกไอ้ลูกเจี๊ยบข้างในตายแง่ๆครับตายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ถ้าเรารอบ่มเพาะให้ลูกเจี๊ยบนั้นอ่ะให้ condition หรือว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ condition สภาพแวดล้อมเหมาะสมนะครับข้างในสภาพแวดล้อมเหมาะสมรอเวลาวันหนึ่งเนี่ยลูกเจี๊ยบพอมันเติบโตออกมาปุ๊บเนี่ยพลังจากภายในเนี่ยจะทำให้มันเกิดชีวิต ผมบอกอีกครั้งนะฮะพลังจากภายนอกจะทำให้เกิดความตายและความเจ็บปวดแต่พลังที่ออกมาจากภายในจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและทำให้เกิดชีวิตเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือเราต้องสร้างพลังจากภายในครับทำให้เขาเห็นและประทับใจในสิ่งที่เราทำในตัวตนที่เรามีนะครับในตัวตนที่เราเป็น และเขาจะอยากเปลี่ยนแปลงเองเพราะเขาเชื่อถือในตัวเราตอนที่เรายังตัวเล็ก เราไปพูดให้เขาฟังเขาไม่ฟังหรอกครับ พอเราเริ่มตัวใหญ่ขึ้นเราเริ่มประสบความสำเร็จมากกว่านี้เราเริ่มรวยกว่านี้เราเริ่มมีความสุขให้เขาเห็นมากกว่านี้เห็นไหมฮะมันไม่ต้องอยู่ที่เรื่องของวัตถุเสมอไปนะมันเป็นเรื่องจิตใจด้วยเรามีความสงบให้เขาสัมผัสมากกว่านี้เรา มีความเรามีสิ่งที่เขาต้องการที่ทำให้เขาเห็นมากกว่านี้อย่างเช่นเขาอยากได้รถแล้วเรามีรถให้เขาเห็นเขาอยากได้ บ้านแล้วเราซื้อบ้านได้อย่างเงี้ยพอเขาเริ่มประทับใจเขาเริ่มเห็นว่าไอ้วิถีชีวิตของคนคนนี้เนี่ยของเด็กคนนี้ของวัยรุ่นคนนี้ของผู้ใหญ่คนนี้เนี่ย เริ่มเป็นสิ่งที่เขาประทับใจและอยากจะทำตามเมื่อนั้นแหละเขาจะเปิดใจฟังเราเองไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไร คนเราจะฟังคนคนหนึ่งก็ต่อเมื่อเขาเปิดใจเพราะเขาประทับใจในตัวเราก่อน เราข้ามขั้นไม่ได้ครับเพราะถ้าเราข้ามขั้นอย่างที่บอกมันจะเป็นการบังคับและการบังคับไม่เคยให้ผลที่ยั่งยืนหรืองดงาม เรื่องนี้ยังพูดได้อีกในวิดีโออื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงลูกหรือว่าเรื่องการปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนแต่สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะ ผมขอสรุปไว้แค่นี้ก่อนว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องใช้ความอดทนนิดนึง การเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดจริงๆแล้วเนี่ยคือการทำให้ตัวเองเนี่ยงดงามและน่าประทับใจจนกระทั่งคนอื่นที่เราอยากให้เขาเปลี่ยนเหมือนเราเนี่ยเปลี่ยนตามเราไปเองนะครับผมขอให้อีกสองตัวอย่างสั้นๆก็คือเรื่องของการออกกำลังกายแต่ก่อนบ้านผมไม่ค่อยออกกำลังเดี๋ยวนี้พอเห็นผมออกกำลังกายแล้วหุ่นดีขึ้นผอมลง เขาออกกำลังกายเองเขาถามผมเองเลยว่าเคล็ดลับการกินคืออะไร การออกกำลังที่ดีต้องทำยังไงมาร่วม ที ยี่สิบห้า หรือ ที ยี่สิบห้า กับผมนะครับคนเฒ่าคนแก่คนน้ำหนักเกินนี่แหละมาเองแต่ถ้าผมอยู่ในสภาพอ้วนนึกภาพนะฮะผมอยู่ในสภาพแบบอ้วนเพลหุ่นไม่ดีขี้ก้างอะไรก็แล้วแต่แล้วผมไปบอกว่าเฮ้ยกินอาหารต้องระวังนะเฮ้ยเรามาออกกำลังกันดีกว่า ไม่มีใครอยากมาครับเขาไม่อยากทำแต่แค่เราทำให้เห็นว่าเฮ้ยชีวิตที่ดีเป็นอย่างนี้หุ่นที่ดีเป็นอย่างนี้คุณเห็นได้คุณสัมผัสได้เขาจะประทับใจแล้วเขาจะมาถามเราเองว่าทำอย่างไรเหรอถึงจะเป็นแบบเธอ นี่แหละครับคือเคล็ดลับที่ผมอยากจะให้สำหรับครั้งนี้วิดีโอนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วคนอื่นจะอยากเปลี่ยนตามเราเองเพราะนั่นคือธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ สวัสดีครับ